มี
ร่วม
พายกระเป๋าแล้วก็มีเป้อีก พลุงพลังมากเลย ถ้าไม่นั่งก็คือไม่สะดวกที่จะถ่าย
ใส่ตู้ไป 160 พอ
ไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอ
สาธุ อีกหนุ่มจากจังหวัดไหนครับ สกลนครอีกหนึ่งกอง160 บาท รับเหรียญหลวงพ่อโตเหรียญพิมพ์รูปไข่เนื้อทองซาติน สาธุข้างหลังนี้จากจังหวัดไหนเอ่ย สมุทรปราการอีกหนึ่งกอง160 บาทอธิษฐานและใส่ตู้นะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกฐินพระราชทาน
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวไปทำกฐินกองหนึ่งค่ะ
กองละ160 บาทและเหลือ12กองนะครับเหลือ12 ท่าน
อ๋อเดี๋ยวไม่ทันเขา
ตู้เซฟใบนี้จะเป็นตู้กฐินนะครับ1กอง160 บาทครับผม แลกสักใบไหม
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปทำกฐินแป๊บหนึ่งนะคะ
แลกสักใบหนึ่งจะได้ใส่ตู้1กอง160 บาทต่อยอด ทอดกฐินพระราชทาน รับเหรียญหลวงพ่อโต เหรียญพิมพ์รูปไข่ เนื้อทองซาติน สาธุอนุโมทนาบุญกฐินอธิษฐานและใส่ตู้เซฟด้วยมือท่านเลยนะครับ1กอง160 บาทสาธุขอให้รวยขอให้รวย สุขภาพแข็งแรง กฐินพระราชทาน แม่จะแลกไหมคะ แลกเชิญมายื่นมาเดี๋ยวแลกให้สักใบข้างหลังแลกไหมคะถือไว้ก่อนใบนึง แลกไหมคะไม่แลกนะ1กอง160 บาทต่อยอดทอดกฐินพระราชทานแม่เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ นครปฐมอีก1กอง160 บาท รับเหรียญหลวงพ่อโต เหรียญพิมพ์รูปไข่เนื้อทองซาติน1เหรียญพร้อมแผ่นพับบัวชวนเชิญชวนมาเที่ยวงานรับบัวนะสาธุอธิษฐานแล้วใส่ตู้เซฟด้วยมือของท่านเองเลย กฐินพระราชทาน1กอง160 บาท ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกดอกไม้ร่วมต้น ได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินพระราชทาน เอาไว้สักกองหนึ่งนี้จากจังหวัดไหนคะเนี่ย อุบลราชธานีอีก1กอง160 บาท ขอให้รวยขอให้รวย พี่ชายจากจังหวัดไหนคะ ศรีสะเกษอีกหนึ่งกอง160 บาทรับพร้อมแผ่นพับบัวชัวเชิญตัวเมียเที่ยวงานรับบัว หนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทยนมจังหวัดไหนครับ สมุทรปราการอีกหนึ่งกอง160 บาทคุณน้องจะแลกสักใบไหมลูก แลกสักใบไหม หรือมาแลกเดี๋ยวแลกให้มาแลกสักใบถือไว้ก่อนใบนึงลูก หนึ่งกอง160 บาทต่อยอดทอดกฐินเดี๋ยวน้องใส่ตู้ไป160พอลูกใส่ตู้ไป160พอนะ เหลือ40 บาทได้ฟันมาจังหวัดไหนกันเนี่ย
เรียบร้อยค่ะสาธุบุญด้วยกันนะคะ
โอ้ยพี่น้องชาวเมียนมาอีกหนึ่งกอง160 บาท
สาธุครับน้องฟิล์ม
ต่อยอดทอดกฐินกฐินพระราชทานรับเหรียญหลวงพ่อโตเหรียญพิมพ์รูปไข่เนื้อทองแดงดิบ
ครบบริบูรณ์ค่ะ
แอลกอฮอล์แจกฟรีนะครับแต่ขวดเล็กๆก็หยิบไปใช้ได้เลยนะแอลกอฮอล์แจกฟรีแจกฟรี
อ้าวลืมเราไม่ได้เอาแอลกอฮอล์
หนึ่งกอง160 บาท พี่ชายจากจังหวัดไหนเอ่ย สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่อีกหนึ่งกอง160 บาทอธิษฐานและใส่ตู้เซฟ ด้วยมือของท่านเองเลยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสาธุ กฐินกฐินพระราชทาน กองละ160 บาทจังหวัดไหนลูก สมุทรปราการอธิษฐานลูกแล้วให้ พี่สาวก็ใส่ตู้ให้เลยลูก
อุบลมีเราคนเดียว
อีกหนึ่งกอง160 บาทต่อยอด ทอดกฐินกฐินพระราชทาน
ว่านะโมสามจบ
รับเหรียญหลวงพ่อโตอันนี้จากจังหวัดไหนเอ่ย สมุทรปราการน้องตัวเล็กชื่ออะไรครับ